วานังมหาเทวีเทวานังรุกขเทวานัง ภูปะทีปะจะปุผังสการะวันทนัง สูปพยัญชนะสัมปันนังโภชนานังสาลีนังสัปปริวรัง อากาชันตุปริภูชันตุสัพพทาหิตายะสันติเดวามหิติกาเตปิตุเหอนุรักขันตุอโลคเยนะสุเขนะจัก อายันตุโพนโตอิทะทานะศีลาเนคขมะปัญญาภาวิริยะขันติสัจจะอธิฐานะสเมนตุเปขายุทายะโวทิสาวินติอเสสโต สีสีวันนี้เป็นวันดี เหล่าข้าพุทธเจ้าทั้งหลายตกแต่งบายสีไว้พร้อมเสร็จและเครื่องสักการะเบื้องหน้าแห่งข้าพุทธเจ้านี้เพื่อน้อมนำถวายแด่มหาเทพมหาเทวี และเหล่านาคราชทุกๆพระองค์ที่เสด็จมาในวันนี้ขอให้ทุกๆพระองค์ได้โปรดเมตตา อย่าได้ละเลยเชิญรับเครื่องสังเวยสักการะกิจส่วนอุทิศจำนงผิวสิ่งประสงค์ใดพลาดเกินหรือขาดไปบ้างไว้จะสั่งซึ่งพระเมตตาจงโปรดกรุณาอภัยโทษโปรดรับเครื่องสังเวยทั้งหลายเหล่านี้ณกาลบัดนี้เถิดขอเพลงนั่งกินเสียเหล้า